คะ
ภาพจากด้านบนหน้าขนลุกมาก
ใช่ค่ะต้องบอกว่านะคะคุณเกียรติศักดิ์เสนาเมืองเองนะคะก็ในฐานะที่เป็นตำรวจด้วยนะคะแล้วก็นะคะได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติของเราค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้นะครับขออนุญาตให้คุณซิโก้ได้กล่าวทักทายนะครับแล้วก็พูดถึงบรรยากาศในวันนี้ก่อนเลยนะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ
ครับ กราบเรียน ท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะครับ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ขอนแก่นนะครับ ท่านนายกเทศมนตรี อำเภอเมืองขอนแก่นนะครับแล้วก็ ประธานหอการค้า ผมอาจจะจำชื่อไม่ได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ แฟนบอล ชาวขอนแก่นที่น่ารักทุกคนนะครับ ดีใจหลาย <laughs> ดีใจหลาย ครับ จริงๆแล้วนะฮะ สิ่งที่ทุกท่านมอบให้ผมเนี่ยนะฮะ ไม่รู้ว่าผมจะใช้เงินมหาศาลขนาดไหนนะที่จะทำให้แฟนบอลหกสิบกว่าล้านคนได้มีความสุขในวันปีใหม่ในวันนี้นะครับ ผมเองก็ขอบคุณพวกเราทุกคนนะที่เป็นกำลังใจนะครับ ตั้งแต่วันที่เดินทางกลับมาจากมาเลเซียนะครับ ห้าวันแล้วยังไม่ได้นอนเลยครับ <laughs> นะฮะเพราะว่าพวกเราคงเห็นนะว่า น้องๆทุกคนมีความซาบซึ้งใจ เพราะว่าทุกคนให้กำลังใจตลอดเวลานะครับ นะหลังจากที่ลงจากสนามบินดอนเมืองนะครับน้องๆไม่ได้กลับบ้านไม่ได้เจอครอบครัวเลยเพราะว่า ต้องไปขอบคุณ สื่อมวลชนขอบคุณสปอนเซอร์ขอบคุณแฟนบอลที่ ร่วมเป็นกำลังใจ ผมคิดว่าน้อง แฟนบอลทุกคนนะฮะ ก็คงมีความรู้สึกคล้ายๆกันตอนที่ โดนนำไป สามศูนย์ นะครับ นะผมเดินไปไหนก็บอกว่า ไอซิโก้อย่าเห็นจังสี่หลายเด้อมันจะเห็นสี่กัน นะ บอกว่า หัวใจจะวาย นะครับหัวใจจะวาย ผมเองก็ ไม่ได้ตั้งใจนะครับไม่ได้ตั้งใจว่าจะให้เกิดเหตุการณ์ว่าให้เขานำไป สามศูนย์ ไม่ได้ตั้งใจนะฮะ นะก็ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือพวกเรา ได้พลังนะครับ นะผมเองก็บอกกับสื่อมวลชนไปหลายครั้งแล้วว่า ตอนที่ สองศูนย์ นะครับ ตอนที่โดนนำไป สองศูนย์ เนี่ยนะครับกลับเข้าห้องนะฮะน้องๆเริ่มมีความรู้สึกว่า เหมือนกับจะถอดใจไปแล้วนะก้มหน้าอยู่ในห้องผมก็บอกว่า จะเล่นไม่เล่น ถ้าไม่เล่นก็กลับออกไปเล่นครึ่งหลังแล้วก็แพ้กลับบ้านไป นะครับทุกคนก็ ยังยังมีความรู้สึกว่า ไม่ ไม่สามารถที่ดึงจิตใจกลับมาได้เพราะว่าตอนนั้นยังอารมณ์เศร้าอยู่นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากกลับเรียนพวกเรานะครับแฟนบอลชาวขอนแก่นให้มีความภูมิใจร่วมกันก็คือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ นะพระองค์ท่าน ทรงมีพระกระแสรับสั่ง นะฮะผ่านทางราชเลขาธิการ ให้กำลังใจน้องๆนักฟุตบอล นะครับพระองค์ท่าน ตรัสว่า บอกให้น้องๆทุกคนว่า เราดูอยู่นะ นะฮะ ซึ่งตรงนี้นะครับทำให้พวกเรามีพลังมหาศาลนะฮะที่ จะลงไปวิ่งสู้ฟัดต่อนะครับ แต่ลงไปไม่ทันไรก็โดนไปอีกลูกหนึ่งเป็นสามลูก <laughs> นะฮะ แต่พวกเราก็คงเห็นนะว่าน้องๆทุกคนไม่ถอดใจนะครับนะฮะ แล้วก็ เราก็เชื่อมั่นว่านะครับ ไม่น่าจะเกินนาทีที่แปดสิบมาเลเซียจะหมดแรง นะเราก็เชื่อมั่นว่าน้องๆทุกคนก็คงจะมีพลังที่จะสู้ต่อเราคิดว่าถ้าเราได้อเวโกหนึ่งลูกก็ น่าจะทำได้พี่โกเองก็เชื่อมั่นในตัวน้องๆทุกคน แต่แฟนบอลบางคนก็คงจะปิดทีวีแล้ว หรือไม่ก็บางคนก็อาจจะไปล้างจานซักผ้าแล้ว แต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะเดินเข้าห้องพระแล้วไปสวดมนต์ร่วมกัน อันนี้เป็นความจริงแน่นอน นะครับ อันนี้คือหลังจากนั้นนะฮะน้องๆก็สามารถทำได้จากชาริลชัปปุย นะครับ ผมสัญญานะฮะว่าสัญญากับท่านผู้ว่าสัญญากับท่านนายกนะครับว่าผมจะพาชาริลชัปปุยมาที่ขอนแก่นนะ นะ นะ แล้วก็ อาจจะเป็นแมสซี่เจด้วยนะฮะ พี่ตองกวินนะครับ นะ เดี๋ยวท่านนายกต้องหากิจกรรมมาให้ผม <laughs> พาน้องๆมานะถ้าไม่มีกิจกรรมมาไม่ได้นะครับนะฮะ นะตอนนี้น้องๆทุกคนก็เป็นที่รักของแฟนบอลชาวไทย นะครับ นะเพราะว่าน้องๆทุกคนมีความมุ่งมั่น นะวันนี้ผมเห็นบรรยากาศดีว่า นอกเหนือจากชัยชนะแล้วนะครับ เราได้ศรัทธาจากแฟนบอลอย่างมหาศาลนะครับ ผมขออนุญาตพูดเยอะหน่อยนะครับวันนี้นะครับเพราะว่าอยากให้พวกเรามีความสุขกันทั่วหน้าว่า น้องๆชุดซูซูกิครับเราไม่ได้ซ้อมกันแค่สองสัปดาห์หรือสองเดือนนะครับ แต่เราซ้อมกันมาสองปีแล้วนะครับ